สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะจะมีฟุตบอลทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนนะก็จะเป็น 5 คู่ที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นพรีเมียร์ลีก 1 คู่นะฮะแล้วก็จะเป็นของฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมนีอีก 1 คู่นะครับก็ต้องมาดูว่า 5 คู่ที่ทัชจะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดกี่คู่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้นะเรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะครับที่ทัดให้ไปทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันนะในคู่เมื่อคืนนะครับ4 คู่ที่ทัดให้ไปนะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มทุกคู่เลยนะมาทุกคู่ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกนะก็ในคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับใครตามทัดบอลโต๊ะก็ถ้าแทงสเต็ปไปก็สเต็ป4น่าจะแตกนะใครตามสกอร์สูงก็ น่าจะสเต็ปแตกเหมือนกันนะครับก็ถือว่าแตกทั้งหมดเลยนะในคู่เมื่อคืนนะครับเรามาดูคู่ที่ 1 กันเลยนะครับคู่ที่1นะฮะจะเป็นพิวนิกเปิดบ้านพบเจอกับโบโดกิมนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้เต็งไปที่โบโดกิมก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะสามารถทำกำไรให้กับนักทุนไปเต็มตีนหรือว่าเต็มคาราเบลนะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะฮะก็ สุดจัดประหลัดบอกนะครับใน คู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นรินคอนนะครับเปิดบ้านพบเจอกับบอนคานี่นะในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่บอนคานี่ก็หวานเจี๊ยบหรือว่ามาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะครับก็จะเป็นบอนคานี่ที่สามารถเก็บชัยชนะไปที่3-1 ก็หวานเจี๊ยบและราคาสูงต่ำในคู่นี้ก็มาตามนัดเหมือนกันนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้นะก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับเปิดหัวมานะฮะ2คู่แรกนี้ก็สามารถทำกำไรให้กับนักทุนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าทำกำไรให้กับนักทุนไปเต็มตีนหรือว่าเต็มคาราเบลนะฮะส่วนคู่ต่อมานะครับคู่ที่3นะจะเป็นออสเตรียนเวนานะครับเปิดบ้านพบเจอกับลิเกียวอชอนะฮะในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ลิเกียวอชอก็ไม่ผิดหวังนะฮะก็ มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็จะเป็นลิเกียวอชอที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด5-3 ส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ไม่ต้องถามนะครับทัดให้ไปที่สกอร์อะไรนะทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้นะฮะก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับส่วนคู่ที่4นะจะเป็น อาคูเดลี่นะเปิดบ้านพบเจอกับขับบุ๊กนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ขับบูธนะฮะก็มาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้เหมือนเดิมนะฮะทั้งหมด4คู่นี้นะครับเข้าวินหมดเลยนะก็จะเป็นขับบูธนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปที่5-1นะฮะก็ถือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มเตเลยนะครับในคู่เมื่อคืนนี้นะฮะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา90นาทีนะครับก็ถือว่ามาตามนัดที่เราวิเคราะห์ไว้นะก็สามารถทำสตุ้งสตังหรือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมดเลยนะครับในคู่เมื่อคืนนะทั้งหมด4คู่ที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนก็เข้าไปทั้งหมด4คู่เต็มและราคาสูงต่ำก็เข้าไปทั้งหมด4คู่เต็มนะครับก็ถือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเต็มสูบหรือว่าเต็มระบบนะฮะในคู่เมื่อคืนนี้นะครับ และใครที่ตามทัดบอลล้มโต๊ะนะก็บวกกันไปนะครับสำหรับนักลงทุนสายบอลนะก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะครับและนักลงทุนคนไหนนะที่อยากได้ทรรศนะบอลดีๆจากทัดบอลล้มโต๊ะก็สามารถติดตามทัดบอลล้มโต๊ะในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดทรรศนะบอลดีๆจากทัดบอลล้มโต๊ะนะฮะและต่อมานะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่1ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับในคู่ที่1ของรายการในค่ำคืนนี้จะเป็น น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะเปิดบ้านพบเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ก็ลงฟาดแข่งกันมาแล้วนะ1นัดนะฮะ ในฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่อยู่อันดับ16ของตารางนะแข่ง1นัดของพวกเขานะครับแพ้ไปนะฮะ ก็ถือว่ายังไม่มีแต้มนะครับในลีกนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่าในนัดนี้ของพวกเขานะจะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านได้หรือไม่ส่วนฝั่งของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ แข่งมาทั้งหมด1นัดนะครับก็แพ้เหมือนกันนะฮะก็ยังไม่สามารถมีแต้มได้นะฮะ ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ จะสามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับและส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของพวกเขาหรือว่าสถิติที่พบเจอกันนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาจะเป็นฝั่งของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3นัดด้วยกันเสมอ3และแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดไปทั้งหมด4นัดด้วยกันนะครับก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่ขี้กันยังกินกันยังไม่ลงต้องมาตัดสินว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะฮะและเรามาดูผลการแข่งขันหรือว่าฟอร์มการเล่นของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ กันบ้างนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ2แพ้ไปที่5มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 66.7% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 11.1% เท่านั้นนะก็ถือว่าราคาสูงของพวกเขาค่อนข้างที่จะไม่ทำกำไรให้กับนักลงทุนเลยนะครับส่วนราคาเปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาน่าจะสามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ตามมาตรฐานนะแต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 1 แพ้ไปที่ 5 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 40% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 40% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 40% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับในฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะจากน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในนัดนี้ได้นะที่จะเก็บ 3 แต้มนอกบ้านนะครับและในภาพรวมนะทัดยังมองว่า 2 ทีมนี้พบเจอกันนะครับน่าจะออกมาสูสีคู่คี่กันนะสกอร์น่าจะไม่โดดขึ้นสกอร์สูงมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ใครจะมีทีเด็ดมากกว่ากันนะฮะและต่อมานะครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะเริ่มจากฝั่งของ Nottingham Forest นะครับในค่ำคืนนี้ก็จะมาระบบแผนการเล่น 3-4-1-2 นะก็จะใช้กองหน้าไปทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยกิฟต์ไว้ จอห์นสันและอโวนิยี่นะเป็น 3 แนวหน้าที่จะล่าตาข่ายให้กับ Nottingham Forest นะครับส่วนผู้เล่นกองกลางจะใช้กองกลาง 4 ตัวกองหลัง 3 ตัวที่จะเป็น 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนหรือว่าเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้นะครับและส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะก็จะมาระบบแผนการเล่น 3-4-3 นะครับในกองหน้าก็จะใช้กองหน้าทั้งหมด 3 ตัวนะครับก็จะเป็นกองหน้า 3 ตัวที่จะสังหารประตูหรือว่าล่าประตูให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวกองหน้าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 กองหลัง 3 นะครับที่จะไปฟาดแข่งกับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนนี้นะแต่ก็ต้องมาดูว่า11ตัวจริงของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้จะมีทีเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ 3 แต้ม นอกบ้านได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมด 5 ตัวนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้นะ และต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะและเรทราคาในคู่นี้นะครับจะเป็นฝั่งของ Nottingham Forest นะที่ต่อให้กับเชฟฟิลด์ที่ 0.5 หรือครึ่งลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 หรือ 2 ลูกควบครึ่ง 3 นิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าในเรทราคา ในแต่ละเว็บนะครับจะเปิดมาให้ ที่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะฮะที่ต่อให้ 0.5 นะครับและราคาสวยพอดีหรือว่าพอคำพอดีเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะทัดยังมองว่าใครที่จะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะทัดยังมองว่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ในค่ำคืนนี้สามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับเรทราคาที่เว็บเปิดให้อยู่ที่ 1.90 และ 1.84 นะถือว่าราคาสวยพอดีนะครับและเรทราคาในคู่นี้ทัดให้ไปที่เจ้าบ้าน น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับเต็งคิดว่าน่าจะสามารถเก็บชัยชนะนะฮะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดขอกัดฟันสู้ให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับในเรทราคา 2.25 นะคิดว่า3เมล็ดของพวกเขาน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรนะครับในคู่ที่ 1 ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ต่อมานะครับจะเป็นการเปิดบ้านของเวเดอร์เบเมนนะครับเปิดบ้านพบเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะฮะในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด 10 นัดด้วยกันจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 9 นัดและเสมอ 1 นัดนะครับ และเวเดอร์เบเมนนะฮะก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากบาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มของเขาไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะพบเจอกันทีไรจะเป็นฟุตบอลแพ้ทางกันนะครับจะเป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกที่ดูดีกว่าเบเมนนะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้ง2ทีมนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บ3แต้มได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเบเมนครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ4แพ้ไปที่3มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 42.9% และราคาสูงต่ำอยู่ที่ 42.9% เหมือนกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับในภาพรวมทัดยังมองว่าเบเมในค่ำคืนนี้นะฟอร์มของพวกเขาก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็อยู่คงเส้นคงวาไม่ออกนอกลู่นอกทางนะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้จะมีลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้นะครับส่วนฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้นะ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีจัดเลยนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด7เสมอ0แพ้ไปที่3มีอัตราการชนะอยู่ที่ 70% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 30% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 40% นะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็ถือว่าน่าเสียดายนะแพ้ให้กับ RB ไลซิกไปที่3-0นะครับไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะแต่ก็ต้องมาดูว่าบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะมา โชว์ให้กับนักลงทุนและผู้ชมได้นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์ในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและต่อมานะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเริ่มจากฝั่งของเบเมนนะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-4-2 นะที่จะพบกับบาเยิร์นเสือใต้มิวนิกในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าแผนระบบนี้ก็จะเป็นกองหน้า 2 ตัวนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่ากองหน้า 2 ตัวของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้กี่เมล็ดส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 และกองหลัง 4 นะครับที่จะไปฟาดแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวหลักของพวกเขาหรือว่า 11 ตัวจริงของเบเมนในค่ำคืนนี้นะจะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับและผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขามีเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะฮะส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้นะครับก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะที่จะลงมาฟาดแข่งกับเบเมนในค่ำคืนนี้นะครับตัวทีเด็ดของเรานะฮะในค่ำคืนนี้นะก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่ย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาซบกับบาเยิร์นเสือใต้มิวนิกในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่า แฮร์รี่เคนในนัดแรกของลีกของพวกเขานะจะสามารถยิงประตูให้กับบาเยิร์นเสือใต้ที่จะลงฟาดแข้งในค่ำคืนนี้สามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะครับก็เป็นหน้าที่จับตามอง หลายๆคนนะในแฟนบอลของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ต้องมาดูว่าแฮร์รี่เคนในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผู้เล่นกองกลางจะใช้กองกลาง 5 ตัวและกองหลัง 4 ตัวนะครับที่จะเป็น 11 ตัวจริงที่ขับเคลื่อนเกมและสร้างสรรค์โอกาสเกมในค่ำคืนนี้นะแต่ก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะมีศักยภาพดีเท่าไหร่ที่จะสามารถเก็บชัยชนะจาก เบเมนในค่ำคืนนี้ได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันเลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของบาเยิร์นเสือใต้มิวนิกนะครับที่ต่อให้กับเบเมนที่ 1.5 หรือ 1 ลูกครึ่งควบ 2 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3.75 หรือ 3 ลูกครึ่งควบ 4 นะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ถ้ายังมองว่าในคู่นี้นะครับทัดขอกัดฟันให้ไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับในราคาที่ สมเหตุสมผลนะฮะถ้าจะมองว่าบาเยิร์นเสือใต้ในค่ำคืนนี้สามารถเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับรอลุ้นลูกที่ 2 จากพวกเขานะว่าจะยิงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเท่านั้นนะครับและราคาที่โต๊ะเปิดมาก็ให้ไปที่บาเยิร์น นะครับก็ถือว่าราคาสวยพอสมควรเลยนะครับก็อยู่ที่ 1.28 เท่านั้นนะในใครที่จะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้นะทัดขอกัดฟันให้ไปที่สกอร์ ต่ำเต็มเวลา 90 นาทีนะครับทัดยังมองว่า 4 เมล็ดของพวกเขาไม่น่าถึงนะน่าจะออกมาถึงเพียงแค่ 3 เมล็ดเท่านั้นนะครับและในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้เต็งไปที่บาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้นะครับและให้ไปที่สกอร์ต่ำเต็มเวลา 90 นาทีนะคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ต่อมานะครับคู่ที่ 3 ของรายการในค่ำคืนนี้นะจะเป็นมายอร์ก้านะเปิดบ้านพบเจอกับบียาร์เรอัลนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาแล้วนะ1นัดนะฮะก็เปิดน่าจะเป็นนัดที่เปิดฤดูกาลนะครับก็ทั้ง2ทีมนี้ยังไม่มีแต้มเลยนะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาใครจะเป็นผู้สามารถเก็บ3แต้มได้นะครับส่วนสถิติที่พบเจอกัน ทั้งหมด 10 นัดหลังสุดของพวกเขานะ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็จะเป็นฝั่งของมายอร์ก้าที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 2 และจะเป็นฝั่งของบียาร์เรอัลเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 ด้วยกันนะครับก็ถือว่าพวกเขาทั้ง 2 ทีมนี้นะยังสูสีคู่คี่กันนะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันเลยนะฮะส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของมายอร์ก้านะครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีจัดพอสมควรนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 5 เสมอ 4 แพ้ไปที่ 1 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ 50% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 30% นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากๆเลยนะครับก็ต้องมาดูว่ามายอร์ก้าในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บ 3 แต้มในลีกของฤดูกาลนี้ได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยส่วนฝั่งของบียาร์เรอัลในค่ำคืนนี้นะครับในภาพรวมนะถ้ายังมองว่า 10 นัดหลังสุดของพวกเขาค่อนข้างที่จะทำผลงานได้แย่พอสมควรเลยนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นเสมอ 3 แพ้ไปที่ 6 มีอัตราการชนะอยู่ที่ 10% ราคาที่เปิดทำกำไรกับนักลงทุนอยู่ที่ 20% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 60% เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยเลยนะหรือว่าแทบไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้เลยนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าบียาร์เรอัลในค่ำคืนนี้นะพวกเขาจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรนะครับในค่ำคืนนี้ที่จะมาฟาดแข่งกับมายอร์ก้าและสามารถเก็บ 3 แต้มได้และเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับจะเป็นบทสรุปของพวกเรานะว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและในคู่นี้นะจะออกมาที่ราคาเสมอนะครับแต่ในหลายๆเว็บนะฮะก็ให้ไปที่ฝั่งของบียาร์เรอัลนะครับต่อราคาปปนะฮะส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2 ลูกเท่านั้นนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังดูว่าราคาที่เว็บต่อให้และราคาที่น่าจะเป็นสมเหตุสมผลทำกำไรให้กับนักทุนได้ทัดยังมองว่าน่าจะเป็นฝั่งของมายอร์ก้านะครับดูจากฟอร์มการเล่นนะฮะทัดยังมองว่ามายอร์ก้าในค่ำคืนนี้ ชวดเก็บ3แต้มในบ้านได้อย่างแน่นอนครับหรือไม่ก็แบ่งแต้มกันไปนะและก็ชนะเรทราคาไปนะครับทัดยังมองว่าในค่ำคืนนี้เต็งในคู่ที่3ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้ไปที่มายอร์ก้านะครับส่วนราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงนะฮะรอลุ้นลูกที่3จากของพวกเขานะครับว่าจะยิงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเท่านั้นถ้ายังมั่นใจว่า2ทีมนี้พบเจอกันนะครับมีแน่นอนนะ3เมล็ดสามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้นะครับและในคู่ที่3ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดให้เต็งไปที่มายอร์ก้าและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา90นาทีนะครับคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักทุนไม่น้อยก็มากนะในคู่ที่3ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ต่อมานะครับจะเป็นบาเลนเซียเปิดบ้านพบเจอกับราพัสมัตนะฮะในคู่นี้ก็พบเจอกันมาแล้วนะครับ1นัดนะฮะในนัด เปิดฤดูกาลนะครับก็จะเป็นลาพัสมัสนะที่แข่งไป1นัดก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะส่วนฝั่งของบาเลนเซียนะฮะเปิดฤดูกาลมานะครับแข่งไปแล้วนะ1นัดก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับก็มี3แต้มติดตัวไปแล้วนะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมนี้นะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะฮะส่วนสถิติในการพบเจอกันของพวกเขานะครับจะเป็นฝั่งของ บาเลนเซียนะที่สามารถเก็บชัยชนะจากลาพัสมัสไปทั้งหมด3นัดด้วยกันและเสมอ3แล้วก็จะเป็นลาพัสมัสนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด4นัดนะก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่ขี้กันยังกินกันยังไม่ลงแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบาเลนเซียนะ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด6นัดเสมอ2แพ้ไปที่2มีอัตราการชนะอยู่ที่ 60% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับตั้งทุนก็อยู่ที่ 60% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 40% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของบาเลนเซียนะจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักทุนได้หรือไม่นะครับและในนัดแรกของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะจากเซบียาไปทั้งหมด2-1นะก็ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับส่วนฝั่งของลาพัตมานะฮะ10 นัดหลังสุดของพวกเขานะก็ถือว่าทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ5แพ้ไปที่2มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 40% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 20% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้น้อยพอสมควรแต่ในภาพรวมทัดยังมองว่าในค่ำคืนนี้ของลาพัตมาก็น่าจะมีลูกไม้ลูกเด็ดมากพอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถเก็บ3แต้มนอกบ้านตัวเองได้หรือไม่นะฮะแต่ในภาพรวมทัดยังมองว่า2ทีมนี้พบเจอกันน่าจะออกมาสูสีคู่ขี้กันอย่างแน่นอนนะครับและต่อมานะเรามาดูบทสรุปของพวกเรากันเลยนะครับบทสรุปของพวกเรานะก็มาดูที่เรทราคาในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้านบาเลนเซียนะครับต่อให้กับลาพาสมาที่ 0.5 หรือครึ่งควบลูกนะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 หรือ 2 ลูกควบครึ่งนิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าราคาสกอร์สูงของพวกเขาน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรเลยนะครับและในคู่นี้นะทัดขอให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับส่วนเต็งในคู่นี้นะฮะทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียก็ ในเรทราคาที่เว็บต่อให้มานะฮะน่าเล่นมากเลยนะครับก็อยู่ที่ 1.79 หรือ 1.80 นะฮะราคาน้ำพอเหมาะพองามนะฮะน่า ทำกำไรได้นะครับและในคู่นี้นะคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้นะครับทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้าน บาเลนเซียอย่างแล้วกันนะคิดว่าบาเลนเซียในค่ำคืนนี้น่าจะมีแน่นอนนะ1เมล็ดน่าสามารถเก็บ3แต้มในบ้านตัวเองได้ในนัดที่ 2 ของพวกเขานะครับและในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้ไปที่เจ้าบ้านบาเลนเซียและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับในคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบอลลมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยหรือจะกัดจะส่วนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถตามทัดบอลลมโต๊ะในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็น ฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะเปิดบ้านพบเจอกับเวสต์บรอมวิชนะฮะในคู่นี้ก็ตกมาจากพรีเมียร์ลีกนะครับมาอยู่ ในลีกวันของ แชมเปี้ยนชิพนะฮะก็ต้องมาดูว่าทั้ง2ทีมนี้นะครับของพวกเขานะเคยอยู่พรีเมียร์ลีกเก่ามานะก็ต้องมาดูว่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่หรือว่าออกมายังไงสกอร์ยังไงก็ต้องมาดูกันในค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับและต่อมาเรามาดู การแข่งขันของทั้ง2ทีมนะครับก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมด10นัดด้วยกันนะจะเป็นฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด4และเสมอ2และจะเป็นเวสต์บรอมวิชนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด4ด้วยกันนะครับก็ยังถือว่า10นัดหลังสุดของพวกเขานะพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่ขี้กันแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของลีดยูไนเต็ดนะ10นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานไม่ดีนักเท่าไหร่นะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เสมอ2แพ้ไปที่5มีอัตราการชนะอยู่ที่ 30% ราคาที่เปิดทำกำไรให้กับนักทุนอยู่ที่ 30% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 50% นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องมาดูว่าลีดยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ส่วนฝั่งของเวสต์บรอมวิชนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเหมือนกับลีดยูไนเต็ดนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด2เสมอ2แพ้ไปที่6นัดนะและมีอัตราการชนะอยู่ที่ 20% ราคาที่เปิดทำกำไรกับนักลงทุนอยู่ที่ 11.1% ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 77.8% นะก็ถือว่าน้อยมากเลยนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้น้อยมากๆเลยนะส่วนราคาสูงต่ำของพวกเขาก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะในฝั่งของเวสต์บรอมวิชนะครับก็ในภาพรวมของทั้ง2ทีมนี้ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะจะเป็นฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับที่ต่อให้กับเวสต์บรอมวิชที่ 1.5 หรือครึ่งลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่ง และถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าถ้ามองในการทำกำไรทัดยังมีใจให้ไปที่เวสต์บรอมวิชนะครับแต่ถ้ามองในภาพรวมทัดยังมองว่าในหน้าบอลนะลีดยูไนเต็ดเล่นดีกว่าเวสต์บรอมวิชอย่างแน่นอนนะครับในบ้านนะในค่ำคืนนี้นะครับและในคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอตัดสินใจให้ไปที่ลีดยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้นะคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักทุนได้พอสมควรนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับในฝั่งของลีดยูไนเต็ดนะครับและในคู่ที่ 5 ของรายการในค่ำคืนนี้ทัดขอให้เต็งไปที่ลีดยูไนเต็ดและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลา 90 นาทีนะครับคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะฮะส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถติดตามทัดบรมโต๊ะในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบรมโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบรมโต๊ะได้ทำคลิปต่อกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ